ใต้พุ่นบัดนี้
อืม
อืม
มันเขาเจ้าบวชต้นไม้แหม
ครับ
พระองค์นั้นก็หาเสียกมาให้ซะแล้วก็นำโอ้ล่มตึมตึมคักก็มื้อนั้นอีก
โอ
อื
โอ้ปกติมันคือ
้
ม
สิเก่งเถอะวะเอา
อืม
อืม
คักๆเด้อว่าซั่นดอก
ได้ตีบ่รอบนี้แจ้งบ่
บ่บ่เอา641ตัวเดียว
โอ
แต่ว่าบักเสี่ยว้มาว่ามัก 649
ไส ๆจับนิ่งๆ มึงเด้อ
งวดที่แล้วเสียดายเนาะพ่อเนาะ
โอ้เสียดายผมเบิด 7,000
ป๊าดเลขหก
มี
พุ่นก็
คืองามแท้
มีเข้ามีหลุดนะพ่อเนาะ
เอาธรรมดา มันต้องแก้ได้ล่ะเว้ย
หกอิหยังพ่อนี่
641
อ๋อ
คันร่องก็หาก็ได้บ่เอาก็ได้ เอาใช้แม่มบัก41โลดน่ะ ผมซื้อไว้ตัวละ500ละ
อืม พ่อยกขึ้นอีกแหน่ อือ
เพราะว่ามันอั่น
โอ้ นี่บ่ไปเฮ็ด
มั่นใจเด้
ไปเฮ็ดเอาใหม่แก้มือ
เออ ไปเฮ็ดเมื่อวานนี่มื้อก่อนนี่ก็ไป
หกสี่หนึ่ง
เชือก
ทางในดง
เชือกเส้นไหนครับพ่อ
เอ้าพระเขามาของพระนั่นแหมพระที่เอาให้เฮาเบิ่ง
เออเส้นใหม่ใหม่
เมื่อเฮาไปเฮ็ดแม่ใหญ่
อา
น่ะ
บุญหลายแม่เสียก
ครับ
โนนสิมแหม
เออ ๆ ครับผม อ๋อ เชือกที่พระบอกว่า
เออนั่นล่ะนั่นล่ะที่นัด
อืมพ่อไปทำพิธีมาแล้ว
เออไปเฮ็ดเมื่อวานนี่ ก็ได้641ตัวเดียวน่ะที่นั่นน่ะ
641 2 ตัวได้ตัวไหนพ่อ?
บ่มีเอาเท่านี้เลยเอา641เลยยาวๆเอา70ผมไปเฮ็ดอยู่ในดงพุ่นพิตะปูพุ่นทางบ้านบักม่วนพุ่น 70 ครับคนละ
อ้าวแล้ว 70 เมื่อกี้น่ะ อ๋อ คน คน คนละอันกัน
อืม
อันอันนั้นเป็น ผมเอาเอาล้อซีกับปูฝัน ไปลงกับผีตะปู
ครับ
อืม ไปแล้วพ่อ
อันใด
มัน
ได้
โอ
ไปแล้วโทร้ศัพท์มันไปหม้องอื่นล่ะ
อือ
ที่
เออ
ตรง ตรงนี้ใช่ไหมที่ผีเตะพระนี่
ฮะ
ที่ ที่ว่าผีถีบพระนี่ตรงนี้ไหม?
บ่ว่าได้ไป อันผีที่พระมันอยู่น้ำพองพุ่น
โอ้มันคนละที่กัน
เออคนละที่บ่ได้ไป
ได้ตัวใดเกาะ อันที่ไปเอา อั่น
เมื่อวานนี่
เออ
เมื่อวานได้641
641
สองตัวนี้ไปเอาคนละหม้อง
อันสองตัวนี่ไปเอาตะวันตก อันพุ่นน่ะบ้านดงบังพุ่นแหมทางเขากวางพุ่นแหม
อ๋อ ครับๆอันอันนั้นได้
ดงบังห้วยยาง
70 เหรอครับพ่อ?
ไอ้ 70ตัวเดียว
คือบ่เอาหม้องเดียวกันพ่อหรือ
อันนั้นขอล่าง อันนี้ขอบน
อันอันนั้นขอล่าง อันนี้ขอบน
อืมขอคนละหม้อง
ครับ
เออ
โอ้ย งวดเมื่อกี้ 400 00 โอ้ เสียดายเนาะ
แต่ว่าเบิ่งอยู่ดิอันเจ้าลงไว้00กับ02นั่นน่ะ
หนูว่าอยู่ สองศูนย์บ่
หังบ่มัก
ข้อยว่า
ฮะ
หังบ่มัก 02ห้วยมัก04คันนั้นได้ตัวละแสนเนาะ
บ่มัก โอ
เบิด 7,000พุ่นว่าหั่นโอ้ยว่าซั่นน่ะหาเมื่อยว่าซั่นน่ะ
้ จะกะ กะเอาเท่าไรนะ?
ห้วยก็ว่าอยากได้จัก200,000ก็เลยซื้อตัวละแสน
อ๋อ
อืมมันก็เลยบ่ตามเป้างวดนี้มัน
มัน
แม่น
มันมีเข้ามีหลุดนะพ่อเนาะ
แม่น
งวด งวดที่แล้วก็ถือว่าหลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
อิหยัง
หลุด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 
หลุดนะครับผม
ตัวใดเกาะพ่อ
ก็
หกสี่หนึ่งติ
641
กลับหัวบ่นี่
บ่กลับหัวมันล่ะ
ไว้กลับไว้แหน่เก้าสี่หนึ่ง
เอาใส่เก่งๆโลด
ก็แล้วแต่สิกลับเอา
เออก็แล้ว
กลับแห
เออให้
แต่ผู้นั้นแต่ว่าเฮาแต่ว่าบ่บ่กลับซื้อแล้วเรียบร้อยเขาเช็กให้แล้วมื้อเช้านี่
น่เออ
โอ
เบิด 5,000
้ โอ้
มีแต่รอเนี่ยคู่ผู้เดียว
ว่ามันเฮ็ดให้ผู้อื่นซื้อมันเฮ็ดให้เจ้าของ
เออ
เอาเจ้าของเล่นบ่ได้ไปคิดต่ออิหยังนำ
ซื้อ
เออ
ผู้อื่นนี่ล่ะเจ้าของเป็นคนเฮ็ดคนซื้อเนาะ
แม่นเราเล่นของเราเอง
ค่ะ
เราซื้อของเราเอง
สิไปคิดต่อจั่งใดหมู่มาเอาเลขก็มีแต่บ่มีเงินจักคน
เออ
อืม
แต่ว่าพระซุ่มสององค์นั่นก็โทรมาสี่เที่ยห้าเที่ยมื้อเช้านี่ก็เลยบอก
อืม
พระที่เอาเชือกผูกคอมานั่นน่ะ
อ๋อ ครับ ๆ
อืม ๆมีคนถูกบ่ล่ะพ่อ
ก็เลยว่า
02 หม้องนั้น
เอาก็ลูกสาวผมก็ถืออยู่
โอ้ เพิ่นตีเอาเลย
เออ แล้วก็อีหนึ่งอันเดอีน้อยๆที่อัน
อา ๆ ครับ
เออ ๆเพิ่นถูกบ่
เออมันมุกแก้วเออถือนั่น
เออ
02มันก็
เลา เลาว่าอยู่
เออ เออ
แกว่าเออ
20 เลาว่า
แกแกว่า 0 2 ตัว แกเลยเอา 20
เออก็นั่นล่ะมันอยู่กับดวงเงินเทวดาเนาะ
เลาเว้ากับอั่น
อืม
เบิกทรัพย์อยู่เบิกทรัพย์ก็เลยว่าคืออยู่
แกถืออยู่
ทำธุรกิจกับอะไรนะ?
20 คือ 01
ทำธุรกิจกับเทวดา
คือว่าจั่งซั้น
เอาก็ค้าขายกับเทวดาเนาะ
เราไปขอเลขเพิ่น
สิว่าจังได เออก็ขอ
เราถูกเราก็เลี้ยงเพิ่น
มันเป็นเงินเทวดา
แม่น
คันบุญบ่หลายอีหลีก็บ่ได้อยู่กับวาสนา
ครับผม อืม
แนวหมู่นี้วันเถาะเฮาไป
ครับ
แต่ว่าก็ต้องเป็นคนบ่มีศีลบ่มีสัจจะก็บ่ถูกเดะเรียกกันเฮาไปเฮ็ดเทวดาเบิ่งอยู่เนาะ
แม่นอยู่ครับ
เมื่อวานนี่จนว่าป๊าดบักห่านี่มันคือมาแฮงแท้ว่าซั่นตึ้ม
ลมแรงเหรอพ่อ?
ตึ้มปั่นเด้อเออมัน
ผีบ่พ่อ
ผีผี
โอ้
ฮู้จักแล้วล่ะฮู้จักแล้วล่ะว่ามาว่าซั่นเอาละบาดนี้ว่าซั่นเอาเด่นๆนั่นซื้อมันชื่อว่าบักยอดยิ่ง
ตีบึ้มๆเลย อ
ครับ
คนบุรีรัมย์
ื
โอ
ม
เอาคักๆบักยอดยิ้มว่าซั่นเนาะ
้ อืม
ให้ได้เงินได้ทองให้ได้สร้างได้แปลง
ลมมาเลยเหรอพ่อ?
โอ้ลมปั่นมาอย่างบักอุตรุดเนาะโอ้บักอันนี้
ทำอยู่หน้าศาลที่เดิมเราน่ะเหรอครับ?
บ่
ทำอยู่คนละหม้อง
ใต้ๆพุ่นไปพุ่นมองกัน เขาเอิ้นผู้เลาะผู้ใหญ่พุ่นน่ะมอง
ต้น ตรงตรงแถว
หม้องแม่น
ๆต้นไม้นู่นเหรอพ่อ?
ๆน่ะ
แม่นต้นไม้เขาเอาผ้าเหลืองมาโอบ
โอ
อ๋อ ๆ ๆ ต้น ต้นไม้ที่
้
เออเออ
มีผ้าเหลือง
หม้องนั้นตั่วเขาขอถูกซุงวด
อ๋อ
เออ นั่นล่ะ
อืม
เห็นอีพ่อเลาเว้าให้ฟังมื้อนั้น
กับพระก็สองสามองค์ละมาพระอยู่หั่นละซุ่มบ่เสียกมาให้ละก็มายืนเบิ่งอยู่หั่นละเอาเด้ออาจารย์เอ้ยว่าซั่นดอกมัน
ครับ
เอาตามสูตรเอาบัก6 4 1ตัวเดียวเค็งๆโลดว่าซั่นดอก
ซื้อโตเท่าใดนี่
เค็ง ๆเลย
641
อันผมซื้อไว้ตัวละ500คูณ
โอ
อื
500แล้วก็
้
ม
41ก็เต็ง500 งวดนี้
ครับ
อืม
ได้จัก35,000ก็เอาคันได้สองสามตัวก็ใครแต่ว่ามันคืองามถึง641ว่าซั่นดอกมันสิบ่หมานอยู่บ่ว่าซั่นดอก
อืม
จั่งว่า
คิดว่า
มักบ่ล่ะพ่อ?
อั่นเป็นเชือกผีคือกัน
มักตัวเออพาเขาเขามาตัว
อืม ครับ
คนระยองน่ะพระองค์นั้น
โอ้
บ่แพงดอก เรายังมีอีกสำรองไว้อีก
โอ้
เออคันเฮ็ดบักนี้แล้วก็บักใหม่มีอีกว่าซั่นเออ
มีมีทำเรื่อย ๆ
มีว่าซั่นว่า ก็เลยว่า
มันหลายแท้
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลน่ะ คือมันมีเข้ามีหลุดนะพ่อเนาะมันไม่ได้เข้าตลอด
ครับครับธรรมดาแม่นแม่นแม่น
มันอยู่ที่ดวงเราด้วย
มันก็โอ๊ยก็ซั่นบ่ได้ไปเฮ็ดไร่อ้อยล่ะเนาะคันมันสิมันถูกคันมันถูกคุงวดเนาะ
มันยัง เออ
อืม
ก็ในใจก็อยากได้ต่องวดต่องวดอะอันนี้มันพอสากสุยนี่
คันบ่ถูกนี่
คิดพ้ออยู่เด้ 02
เออ
เออ ๆ
ผมไปเฮ็ดอยู่บ้านสามขาอำเภอศรีธาตุได้03ตัวออก03บัดนี้
มันเป็นลัทธิอย่างงี้ พ่อต้องอย่าให้พลาด
พ่อต้อง
จังว่า
เด้รอบนี้
อันนั้นเนาะ
มันจะไปมันก็บ่จื่อ
บ่กล้าท้วงย้านผิดครูมื้อนั้น
บ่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 
ว่าสิว่า 20 อยู่
บ่บ่ได้มีคาร่ำผมบ่คือหมู่ตัว
ติ
ครับ
บ่คาร่ำ
02 โตแหม
ผมให้คนไปนั่งหุ้มผมเบิ่งเลย
อ
เออ
บ่คือ แต่ว่าพืระอยู่บ้านศรีเจริญนี่บ่ให้คนไปใกล้เฮ็ดแล้วจั่งเอาออกมา
ม
ครับ
เบิ่งนำกันโลดมันบ่แม่นของตั๋วกันแนวหมู่นี้อืม
อืม
อืม
เสี่ยงหินคือเก่าบ่พ่องวดนี้
อันให้ ไปเอิ้นเอาคนบ้านมงดง
อืม
มาเสี่ยงอันผีตาโหงนั่นล่ะเออ
เสี่ยงหินเออ
มันว่าสิเข้าสามตัวอยู่ว่าซั่น
โอ้
แต่ว่าหินบ่ได้เสี่ยง
ครับ
เออ มัน
เขาแบบใดร่างทรงบ่บัดนี้
หา เออ อันเฮ็ดคือกันกับเราเฮ็ดน่ะแต่ว่ามันหาผู้เฮ็ดยากแท้เดะมันผู้ผีผู้บ่เข้าก็มี
เฮ็ดน่ะเลาไข้
เลาไข้
โอ
เลาเฮ็ด้บ่ได้เลยไป
ยกให้บ่ได้
ให้เฒ่าหนึ่งเลยไปหับเอาคนบ้านมงหลวงมาเฮ็ดให้
ครับ
เสี่ยงก็เข้าอยู่เดะล่ะ
อืม
เออ
แต่มันหายากผู้สิมาเสี่ยงนี่คันแม่นผมเสี่ยงเป็นได้ผมก็สิเสี่ยงเอาอยู่นั่นแหล้ว
อืม
อันนี้มันเฮ็ดบ่ได้เนาะต้องให้
อืมอืม
ผู้อื่น
ครับ
หินก็บ่ลงจากรถจักเที่ยเดะมีผู้ใดพร้อม เอิ้นมาเสี่ยงเลย ผมก็มักคือกัน ผมยังเงิดอยู่เดะแนวหมู่นี้
เออๆ ครับผม
ว่าเงิดจั่งใดว่าให้หนักก็หนักแม่นผู้ใดไปดึงไว้
บ่เอิ้นบ่บอกเบิกทรัพย์เว้ย
หึ
เบิกทรัพย์เสี่ยงเป็นอยู่
ติเอาเสี่ยงก็เอามาเสี่ยงก็ได้เดะล่ะเสี่ยงเดี๋ยวนี้
เออ เคยเสี่ยงอยู่แบบนั้นน่ะแต่กี้น่ะ เพิ่นให้เสี่ยง
เออ
ยกหินขึ้นบ่ขึ้น
บ่ยากเดะล่ะ อยู่ในรถนี่ก็เอามาเสี่ยงเด้เฮ็ดบ่ได้
อืม
มีอีกบ่เดี๋ยวนี้เอามาพร้อม
บ่
ก้อนหิน
บ่
เอาหินนะ
ก้อนหิน
โอ
หิน
เบิกทรัพย์เสี่ยง
ผีตาโห้งก็มีอยู่หลังบ้าน
เออ
สองสองคนพุ่นอยู่หั่นเดี๋ยวนี้
ครับ อิ อะ อะไรนะ
ฮะ
ผีตาโหง
โอ้
ห่วย
มาสร้างว่าแท้
เอาก็เอา
มันคือสิอยู่หลังบ้าน
เชือกเหรอพ่อ
เอ้ย เออก็เชือกบัก
อ๋อ
โอ้
บัก
โอ้โอ้พ่อต้อง
เสือกผี
อิหยังล่ะ
อธิบายดิ
ตายโหง
บักบักอิหยังล่ะชื่อมันบัก
ตกใจ โอ้ ไม่ต้องเบอะ เอ่ยชื่อเขาหรอกพ่อ
เออบ่ต้องเอ่ยก็ได้ค่ะ
อืม
อันเสี่ยงแล้วก็แล้วดอกพ่อมันก็สิเข้านั่นล่ะเสี่ยงดู
เออกับอันนั้นล่ะกับอัน กับอันเอี้ยวไปเฮ็ดนั่นล่ะเอี้ยว
เออ
ครับ
ไปเฮ็ดอยู่วัดอันบันทอนนั่นล่ะอีบัวลมขัดเกลา
ๆอาๆอืม
พ่อ ฝันบ่บัดนี้
เอ้าฝันเป็นรูปฝันดีตัวละเมื่อคืนก็เลยว่า
เอออยากฟังความฝัน
เออ ฝันจั่งใดพ่อ?
เอ้ากับฝันมื้อนั้นแจ้งฟังเขาป้อนบักขามให้กินสองหน่วย
เออ
เป็นหยังจังบ่ตีปากแกของเป็นศูนย์
เออ
อ้าปากนี่สิเขาป้อนบักขามลงมาให้กินแหม้
โอ
นี่เจ๊ผู้แก้ก็เบิกทรัพย์เด้เมื่อไปเฮ็ดเลขมาเนาะ
ย แม่นอยู่ พ่อว่าเลขเข้าแล้วเลยบ่ตี
เออเรียกเขาแล้ว อัน เขานอนช่วยๆอยู่น้ำกันสามคนเลยไปปลุกขึ้นเขาไปแล่นขึ้นต้นขามเจ้าของกับงานขึ้นในวันเขาป้อนบักขามลงมาให้กินสองหน่วยนี่เว้ากันอยู่เนาะ
เออ อืม
ครับ เป็นหยังจังว่าปากนี่เป็นศูนย์ซั่นนี่
อืม
อื
เลย
เออ
โอ้ยหามึงเอ้ยว่าซั่นว่าบักตะบักขามสองหน่วย
ม
ฝันบ่งวดนี้
ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่
ฝันจั่งใดพ่อ?
ว่าคือว่าคือสิมานอยู่แต่ว่าเป็น เป็นจังไดล่ะเขาต้มไก่สู่กินคือยังไปเตะหมอกนั่นต้มไก่เขาเพิ่นจังซั่นเมื่อคืนนี่ควงไปจังนั้นในฝันก็เป็น
ไปเตะหม้อต้มไก่เขา
อืมเป็นเป็นเตะหม้อต้มไก่คือมันสิมัน มันสิหกมันสิเป็นเก้าอยู่บ่ไก่ว่าซั่นคิดว่าดอกว่า
เอ้า หกสิบ่เป็นเก้าบ่ไก่มันเก้า
อืม แต่ว่าก็เลยก็เลยบ่เอาดอก ให้ไปจ้อมือกันเพราะว่าเดี๋ยว
อืม
กันไว้แหน่พ่อเสียใจเดะหั้นเกิดมันออกเก้าสี่หนึ่งนี่
นี้
กลับ กลับไปเยอะ
อัน
อืม
คือเดี๋ยวนี้มันรออันยังคู่บันทลี
ครับ
อันกวดกระดูกที่ไปเฮ็
อืม
อ๋อที่เดิมนั่นเหรอพ่อ
ดได้ 06ฮะ
ที่พ่อเคยได้ใช่ไหมตรงนี้เนี่ย?
เอออันที่ได้06กันน่ะ อัน
ครับ
ต้องติด ถ้าเบิ่งเด้อ 64 เออ641นี่มันต้อง
ติดอ่อนต้อน
เดี๋ยวนี้ผมเล่น41ตัวละ500 แล้วบัด
อา
อืม
46อีกก็ตัวละ500นี่ล่างเด้
อืม
หลักหน่วยของผมงวดนี้469มาหนึ่งตัวมาเผลอๆมานำกัน
อืม
ผมเห็นงวดก่อนยังว่าเว้นเด้หลักหน่วย8030มาบ่คัน
ครับ
ก็มันมา02ซื่อๆตัว
อืม
ว่าหลัก10บ่เข้าหลัก 10เนี่ย
เลขสูตรพ่อก็มี
เออ
โอ
สูตร้มีสี่ตัวมาหนึ่งตัวสามตัวมาหนึ่งตัวสองตัวมาตัวก็มีงวดนี้ก็แปดกับหนึ่งมันตัวหนึ่งก็มักสี่สิบเอ็ดหลายๆเดือนหกสี่หนึ่งนี่แหละ
หกสี่หนึ่งเลย
เออ เออ มักคักจนซื้อแล้วสมุดเศร้าเช็คเรียบร้อย
ไปดูดวงว่าจะได้โชคเท่าไหร่นะ
ว่าสิได้คักขึ้นละปีนี้
เป็นจั่งใดดวงปีนี้พ่อ
โอ้
โอ้ธรรมดาล่ะก็ฟังแต่ว่านั่นเนาะก็แต่หมอดูก็ยังถูกเนาะ
เออ
อืม
คือบ่ดูให้เจ้าของคัน
แมนมันเป็นมันเป็นความเชื่อไง
เออ แต่ผมนี่เชื่ออยู่ของหมู่นี่
อืม อืม
ถ้าบ่เห็นความจริงนี่สิบ่เชื่อผีก็มีคักๆเพราะว่านั่งอยู่นำกันผู้ใดเขาก็รู้เบิดว่าผีมา
อืม
มันปั่นตึ้มตึ้มเมื่อวานนี่
ครับ
แฮงกว่าแม่ใหญ่อันนั้นแม่ใหญ่บุญหลายนี่ก็มามื้อมื้อเราเห็นแต่ว่าหั้งบ่คัก
บ่ เออ
อันนี้แต่พระผู้เอาเชือกไว้นี่ก็โอ้บักมันดื้อมันดื้อเออให้มันดื้อโล้ดว่าซั่นดอก
โอ ครับ
เออผมก็มักมันดื้อล่ะมันจึงเก่งว่าซั่นบ่ทันเฮ็ดจักเที่ย
อืม ครับผม
เออคันมันเด่นอีหลีมันก็ออกล่ะ641มันน่ะไป
ครับ
คือสิว่า649ก็แล้วแต่ผู้สิตีไป6 411ก็เป็น6เป็น9คือเก่า
เอายกให้ดูนะพ่อ
เดี๋ยวนี้
ยกให้ลูกดูหน่อยครับผมเอาพ่อยกให้ลูกดูหน่อยครับ
กลับหัวไว้ให้พร้อมกันค่ะให้แม่
มีตัวไหนบ้าง ยกสูงๆเลยเด้อพ่อ อ๋อ FC ครับแก้มือนะฮะ งวดที่แล้วหลุดนะ
อา
FC นะ มีเข้ามีหลุดนะครับผม
อืม
รอบนี้เอาใหม่เชือกเส้นใหม่นะพ่อเนาะ
รอบที่แล้ว คันว่าหลุดก็บ่เชิงเนาะมันมันบ่รอบคอบบ่
ครับเชื่อเป็นไหม เออ มัน
มันไม่รอบคอบ
หั้นเนาะ
เราไม่รอบคอบ
มันดวง
เขา
เอง
ดวง
ทวงอยู่เดะอันยายจ่อยๆที่ไปนำน่ะเลาทวงอยู่20แม่นคืออยู่หนูเลยว่า
ก็อีอันนั่นล่ะอีเป็นเด็กน้อยผู้หญิงนั่นล่ะ
แม่น เลาถูกอยู่แม่นบ่
ถูกอยู่
อืม
โอ้ดวงดีคักเนาะ
เอ้าแต่ผีก็ยังบอกว่าถูกอยู่แต่ว่าเหี่ยอยู่แต่ว่าหั้นถูก
เออ แต่ว่าหั้น บ่ถูกซุคนเนาะมื้อนั้นเนาะเออเพิ่นว่า
เออบ่ถูกซุคน มันก็ท่วงคิ้วอยู่เดะล่ะผีก็ได้
เออ
อืม
ถูกอยู่หั้นบ่ถูกซุคนเพิ่นว่า
แต่ว่า อืม
แนวทางพ่อนิ